อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีคอละกอละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอา อินนัลลอฮุสซอมัด อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด กะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมะญีด อัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ผู้ทรงสร้างโลกนี้สำหรับพวกท่าน แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงช่วยเหลือ อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง ฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และแท้จริงนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์ คือหลังจากที่เราเนี่ยได้ คุยกันต่อเนื่องมาประมาณ3คลิปแล้ว ก็อยากจะ ย้อนหลังนิดนึงว่าเราเนี่ยได้คุยถึงคลิปที่3ก็พูดถึงแนวทาง พูดถึง สิ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอก ไว้ในอัลกุรอานถึงเป้าหมายในการที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ แล้วพระองค์จะรองรับมนุษย์ ที่มีความคิดแบบไหนให้ไปเป็นชาวสวรรค์ เราก็จะเห็นได้จาก ไม่ว่าจากประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ จากการที่ท่านเนี่ย ต้องเดินทางไปที่ภูเขานูร ไปที่ถ้ำฮิรอนะ เพื่อที่จะให้ได้รับทางนำในการที่จะมาสอนมวลมนุษย์ ทั้งที่เคย ช่วยเหลือมนุษย์ในหนทางต่างๆก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนำ อิสลามมาให้ แล้วก็หลังจากที่ได้ยืนยันแล้วว่า จริงๆอิสลามคือแนวทาง ของการที่จะทำให้มนุษย์นั้นอยู่ร่วมกันและเกิดความสันติสุข ก็คือเอาอัลกุรอานมา คราวนี้ก็ เราเข้ามาเรื่องของการ ที่เราเนี่ย คือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกำหนด นะ วิธีที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมา5ข้อ เพื่อให้มนุษย์เนี่ยไปปฏิบัติ เราก็พูดถึงข้อ1ไปแล้วก็คือการ มอบตัว ยอมจำนน ต่ออัลลอฮ์ แล้วมั่นใจว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระเจ้า แล้วก็มั่นใจว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้นำ ดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเพื่อการปฏิบัติเผยแพร่แล้วก็บอกต่อนั่นคือข้อ1ข้อที่2เราก็เห็นแล้วว่า เราต้องละหมาดแบบไหนที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับ พูดถึงละหมาด ในระดับหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยได้มั่นใจว่า เราจะละหมาดแบบไหนละหมาดที่มีกูชัว กูชัวหมายถึงว่าเราต้องนอบน้อมอย่างไร ตะวาดุหมายถึงว่า ต้องมีความยำเกรงอย่างไรอะไร เราต้องนอบน้อมเราต้องน้อมหน้าอย่างไงเราต้องยำเกรงอย่างไงนี่คือ สองเรื่องที่เราพูดไป วันนี้คงมาพูดเรื่องที่สาม นะ เรื่องที่สามก็คือหลังจากที่เราเนี่ยปฏิญาณตน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้ว วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์แล้ว วะอิกอมัสศอลาคือเราต้องละหมาด พอหลังจากละหมาดเนี่ย เราก็จะต้องวะเชามินฮรอมฎอนเราต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เรามาพูดถึงเรื่องที่สามก็คือการถือศีลอด ซึ่งมันเป็น1ใน5ข้อก็คือเป็นข้อที่3ที่จะทำให้เรารู้ว่า จริงๆการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ย มันมีคุณค่ากับมนุษย์อย่างมหาศาล การที่เราเนี่ยได้ถือศีลอดหมายถึงว่าอยู่ดีๆเนี่ย คนที่มีฐานะคนที่มีสติปัญญาเนี่ย ต้องถือศีลอด เพื่อเราเนี่ยหนึ่ง ทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยเข้มแข็งพอคนเนี่ยเคยอดแล้วนะ เคยอดแล้ว ก็จะไม่กลัวการอดหมายถึงว่าเราเนี่ยเคยอดโดยไม่กินน้ำเลยตลอดทั้งวัน จำนวน1เดือนนะ ก็ทำให้เราเนี่ย มีภูมิคุ้มกันเราจะไม่กลัวการอดตาย คือ ปัญหาของการที่รู้สึกว่าตกงาน ไม่มีจะกินอะไรเงี้ยแล้วก็ไปโดดตึกฆ่าตัวตายก็จะไม่เกิดขึ้นในบรรดาคนที่ถือศีลอดเคยผ่านกระบวนการของการถือศีลอดมา เรื่องที่สองที่เราจะได้จากการถือศีลอดก็คือ จะมีความกรุณาปราณี ยิ่งการถือศีลอดแล้วในช่วงถือศีลอดเนี่ยยิ่ง เราละหมาดแล้วละหมาดจนครบนะ แล้วก็ เรียนรู้ทุกอย่างที่อยู่ในละหมาด ทำความเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในละหมาดก็จะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้น ห่วงใยคนอื่น มากขึ้นก็จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสันติสุข เรื่องที่สามที่เราจะได้ก็คือจากการถือศีลอดก็คือว่า ร่างกาย เราจะเห็นได้ว่าวงการแพทย์ทุกวันนี้ทุกคนยอมรับหมดว่าการ กินอาหารให้น้อยลง แล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันก็คือ ทำให้ ประสาทอัตโนมัติหรือว่าแอนติไบโอติกที่อยู่ในร่างกายเนี่ยเตือนตัวเองเตือนร่างกายคือสมองก็จะสั่งการบอกให้ร่างกายรู้ว่าเราเนี่ยกำลังจะขาดอาหารนะ ก็จะดึงคอเลสเตอรอลจากเส้นเลือด นะซึ่งเป็นเส้นเลือดฝอย ในร่างกายของเราเนี่ยทุกส่วน นำมาใช้ให้มากที่สุด นะ มันจึงทำให้มนุษย์เนี่ยมีอายุยืนยาวขึ้น จากการถือศีลอดทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นมีสติปัญญามากขึ้นจากการถือศีลอด เพราะฉะนั้น การถือศีลอดเนี่ยเป็นคุณค่ามหาศาลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมอบหมายให้กับมนุษย์ถ้ามนุษย์ทุกคนเนี่ยทำตามนี้ ความสงบสุขในสังคมก็จะเกิดขึ้น พอหลังจากที่เราถือศีลอดมา1 เดือนแล้วเรา รับรู้ รสชาติของความหิว รับรู้ภาวะของการห่วงใยแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ให้เราเนี่ยจ่ายซะกาต ในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพอเราจ่ายซะกาตแล้วเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมีไบตุลมาน ไบตุลมานหมายถึงบ้านแห่งทรัพย์สินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจัดเตรียมไว้ คราวนี้พอหลังจากที่เราเนี่ยถือศีลอดไปแล้วเราจ่ายซะกาต ซะกาตก็ อะไรเข้าไปที่ไบตุลมานเพื่อที่จะดูแลบุคคล8ประเภท การจ่ายซะกาตเข้าไบตุลมานเนี่ยไม่ใช่จ่ายแค่ซะกาตร้อยละ2 บาทอย่างเดียว นะ แต่ยังมียิซยะห์ ซิมมี่ ซึ่งเป็นซะกาตรายได้แล้วก็ในส่วนอื่นๆของคนที่เป็นมุสลิมของคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมอะไรต่างๆนี้ แล้วก็ยังมี รายได้ที่เกิดจากกองคาราวานของอับดุลละมานบินเอาและท่านอุสมานอิบนีอัฟฟาน แล้วก็รายได้ที่เกิดจากการทำสงครามซึ่งในยุคนู้นเนี่ยการทำสงครามก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกับเป็น ทั้งกลยุทธ์แล้วก็เป็นทั้งเศรษฐศาสตร์ในสังคมนั้นๆเพื่อปกป้องตัวเองด้วย นะก็จะมีรายได้จาก 3-4 แหล่งอย่างนี้ นะที่เข้าไบตุลมาน คราวนี้พอหลังจากเข้าไบตุลมานแล้วเนี่ย ซะกาตพวกนี้ เอาไว้ใช้อะไร เราต้องดูก่อนกระบวนการของไบตุลมานเนี่ยเอาซะกาตพวกนี้ไปใช้อะไร พอหลังจากที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยใช้ให้รวบรวมนะ อันดับแรกที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้ท่านบิลาลเนี่ยรวบรวมซะกาตแล้วก็กองไว้มุมหนึ่งของมัสยิดเสร็จแล้วก็จ่ายไปในช่วงแรกเนี่ยที่ฮิจเราะห์ไปเนี่ย บางบ้านเนี่ยไม่มีอาหารจะกินถึง1อาทิตย์แม้แต่บ้านของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เองก็ ไม่มีอาหารไม่มีการหุงต้มถึง1อาทิตย์ เช่นกัน ตรงนั้นก็ทำให้ท่านบิลาลเนี่ยได้จ่ายซะกาตไปหมด ซะกาตนั้นการบริหารซะกาตเนี่ยเมื่อเราเนี่ยโอนซะกาตเข้าบัยตุลมานแล้วเนี่ยบัยตุลมานก็มีหน้าที่ในการดูแลดังนั้นเราก็จะเห็นได้จาก เนื้อประวัติศาสตร์ว่ามีครั้งหนึ่งที่มีแก่คนหนึ่งนะ อยู่กลางทะเลทรายกับเด็กๆแล้วปรากฏว่าท่านอุมัรและท่านอัสลามเนี่ยก็ได้เอาซะกาตเนี่ยไปให้แล้วจน เด็กๆเหล่านั้น ที่ทีแรกยายเนี่ย นะหลอกว่าเดี๋ยวจะมีอาหารแล้วก็ต้มน้ำแต่เพียงอย่างเดียวโดยหลอกเพื่อจะให้เด็กหลับแล้วก็คลายความหิวแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาแก้ไขปัญหากันใหม่ แล้วปรากฏว่า ท่านอุมัรเอาข้าวจากในบัยตุลมานนี่แหละเข้าไปจ่าย นี่คือระบบการบริหารการจัดการแบบอันอิสลามในยุค ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเห็นได้ว่า ทุกๆบทบัญญัติ มุ่งตรงไปในทางเดียวก็คือให้มนุษย์นี่อยู่ร่วมกันและเกิดความสันติสุข ซะกาตนั้นก็จะจ่ายให้กับบุคคล8ประเภท นั่นคือ1คนอนาถา จ่ายให้กับคนที่หาเช้าไม่พอค่ำ จ่ายให้กับผู้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว3คนละ3กลุ่มละ เด็กกำพร้าคนอนาถานะคนที่หาเช้าไม่พอค่ำคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะ คนที่ต้องการปลดตัวเองจากการเป็นทาส ถ้าในยุคนี้ก็น่าจะ คนที่ต้องการที่จะเป็นสตาร์ทอัพใหม่ ที่ เวลา ผ่านการทำธุรกิจเกินผ่านการเป็นลูกน้องเขามานะเสร็จแล้ว ตัวเองมีความชำนาญแล้วก็ต้องการที่จะสร้างขึ้นใหม่สร้างงานขึ้นมาใหม่แล้วปรากฏว่างานนั้นมีผล กับคนในกลุ่มชน 5 คนที่จัดเก็บ 6คนที่เดินทางไปคือหมายถึงว่าอาจจะมีคนในกำปงของเราเดินทางไปต่างประเทศแล้วมีปัญหาแล้วไม่สามารถกลับไปได้หรือว่าคนที่มาเยี่ยมเยือนเราแล้วปรากฏว่าเขาไม่สามารถที่จะกลับบ้านของเขาได้อะไรต่างๆเนี่ยคือ 7คนที่โน้มเอียงที่จะเป็นมุสลิม คนที่ โน้มเอียงมีความโน้มเอียงแต่ว่าครอบครัวเนี่ยยากลำบากแล้วก็โน้มเอียงที่จะเป็นมุสลิม โน้มเอียงที่จะอยู่ภายใต้ดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 8ไว้ใช้สาธารณประโยชน์ในวิธีทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือ8อย่างที่เอามาแล้วก็จะเห็นได้ว่า ทำไมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในยุคนี้ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยส่งสาร ไปตามหัวเมืองต่างๆเนี่ย ก็จึงมีข้อเรียกร้อง3ข้อ 1ให้ท่านจงเป็นมุสลิมเสีย 2ให้ท่านจง อะไรจ่ายยิซยะห์หรือไม่งั้นท่านก็จงเตรียมสงคราม ตรงนี้เป็นที่คารหาของต่างศาสนิกมากว่าจริงๆอ่ะอิสลามเนี่ยเผยแพร่ด้วยคมหอกคมดาบ แต่จริงๆแล้วอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาแรก ของโลก ที่ปกป้องสิทธิมนุษยชน ด้วยจิตวิญญาณด้วยหลักการ เพราะเราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถ้าคุณเป็นมุสลิม คุณก็ต้องจ่ายซะกาตเข้าบัยตุลมานมันก็จะสามารถปกป้อง คนที่อยู่รอบๆได้ แล้วถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้ เป็นมุสลิม เป็นยังคือเราไปอยู่ในประเทศที่ยังไม่ได้เป็นมุสลิมเป็นพันธมิตรกันเนี่ยแล้วก็จ่ายยิซยะห์มาพอจ่ายยิซยะห์มา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เอายิซยะห์เนี่ยไปช่วยคนจนคนอนาถาที่มันอยู่ในการปกครองนั้นเพื่อ ช่วยให้การปกครองของเขาหรือว่าทำให้บ้านเมืองของเขาเนี่ยร่มเย็นมากขึ้น ทำให้มนุษย์เนี่ยได้รับสิทธิ์แล้วก็ไม่เกิดการกดขี่ซึ่งกันและกัน ไม่เคยได้ยินน่ะศาสนาไหน ที่จะปกป้อง มวลมนุษย์ด้วยชีวิตและก็จิตวิญญาณเท่ากับอิสลามอีกแล้ว งั้นแต่กระนั้นก็ยังกลายเป็น ข้อ คารหาหรือว่าข้อที่จะทำให้คนเนี่ย นะโจมตีอิสลาม โจมตีมุสลิมผู้ที่ยอมจำนนต่ออิสลาม เพราะหลังจากที่จ่ายซะกาตแล้วรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ นะถูกใช้ให้ ทำฮัจญ์ เราจะเห็นว่าเรื่องของการทำฮัจญ์เนี่ย ฮัจญ์ที่มับรูต ถ้าเกิดว่า เราลองจำลองภาพดูนะ ว่า ถ้าการไปทำฮัจญ์เนี่ยเพราะระเบียบของฮัจญ์เนี่ยเขาจะมีอยู่ว่า ถ้าหากว่าคนเนี่ยไม่มีหนี้ไม่มีสินจึงจะสามารถไปทำฮัจญ์ได้ แต่วันศุกร์คือฮัจญ์ของคนจน แต่คนที่ อะไรไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วคราวนี้เวลาเราเนี่ยเอาคนที่ไม่มีหนี้ไม่มีสินเนี่ยไปรวมกัน แล้วปรากฏว่ามีใบตุลมานเนี่ยกระจายไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเกิดอุทกภัยน้ำท่วมอดอยาก ฮัจญ์เนี่ยมานั่งประชุมกันแล้วก็ช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นการที่มุสลิมคนหนึ่งอิ่มก็จะไม่เหลือมุสลิมในหน้าแผ่นดินนี้ที่จะหิวอีกต่อไป ด้วยระบบการบริหารการจัดการของฮัจญ์ ที่มาบารุต ที่ห่วงใยในอัลเลาะห์ที่ คือ อิสลามเนี่ยเป็นระบบระเบียบเดียวที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วก็เกิดความสันติสุข เพราะอิสลาม เขาเรียกร้องอย่างเดียวว่า คุณให้กล่าว ชาฮาดะห์ สัญญาต่ออัลเลาะห์ไม่ว่าคุณจะเป็นผิวดำผิวเหลืองผิวขาวคุณสามารถเป็นพี่น้องกันได้หมดสามารถแต่ตายแทนกันได้สามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ นี่คืออิสลาม ที่เป็นบทบัญญัติที่ถูกใช้มาเมื่อ 1,400 กว่าปี คิดว่า เราได้เห็นขบวนการหรือว่าเห็นพันธกิจ ของอิสลามหมายถึงว่าแนวทางที่จะทำให้มนุษย์นั้นเกิดความสันติสุข ทีนี้ทุกวันนี้ ก็ไม่รู้อ่ะ อิสลามที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ คนที่บอกว่าเป็นผู้ที่ยอมจำนนหรือว่าคนที่บอกว่าเป็นมุสลิมเนี่ยยอมจำนนให้กับสิ่งใด ยอมจำนนให้กับแนวทางของอันอิสลามเพื่อให้มนุษย์นั้นอยู่ร่วมกันแล้วเกิดความสันติสุขหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนที่ มีชาดะห์ต้องไปตอบต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ วันนี้คงเป็น เราคงจะสามารถสรุปได้ นะ โดยที่เราเนี่ยได้รู้แล้วว่า อะไรคืออิสลาม อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย นะ พบความสันติสุขในหน้าแผ่นดิน วันนี้ก็ขอฝากพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้ เพื่อให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าใจในศาสนาในแบบของบังเล็กเนี่ย ว่าบังเล็กเนี่ยมีความเข้าใจศาสนาอิสลามตลอดระยะเวลา 42 ปีในการศึกษาศาสนาอิสลามมาแบบนี้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนจิตวิญญาณใดๆที่จะออกไปจากตรงนี้ได้ ก็ขอฝากพี่น้อง ใครที่สงสัยในอันอิสลาม กลับไปสำรวจให้ดี กลับไปลองอ่านอัลกุรอานที่มันแปลไทยหรือว่าประวัติศาสตร์ สัก 2-3 ครั้ง สัก 4-5 อาจารย์ ไม่จำเป็นต้องอ่านในอาจารย์เดียวกัน แล้วเราจะได้รายละเอียดในเรื่องของศาสนาเนี่ยมากขึ้น จึงทำให้เราเนี่ยตัดสินใจ แล้วยิ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยนำมาใช้ในครอบครัว เราจะเกิดความสันติสุขตั้งแต่โลกนี้จนถึงโลกหน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم มันอามิละศอลิฮัมฟะลินัฟซี วะมันอาซาฟะอะลัยฮา วะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบิดีน บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีน มินกุลิซัมบิน ฟัสตัฆฟิรู อินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม